มาครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพามาชมรถกระบะเข้าใหม่นะครับเป็น สี่ ประตูออโต้นะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมนะครับได้หน้ารอหมูป่าไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะรถหน่วยงานปลดระวางสภาพสวยกริบคุณผู้ชมไฟท้าย แบบนี้นะฮะนี่สีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายมากๆนะครับแล้วได้เป็นตัวยกสูง สี่ ประตูด้วยคุณผู้ชมนะฮะคันนี้รถหน่วยงานสภาพจะสวยเนียบแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมพาไปรับชมนะครับผมใครสนใจอยู่นะฮะกับ Revo หน้าหมูป่าติดตามดูต่อในคลิปให้จบนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือสองอยู่นะฮะวันนี้พบผมเซลล์หนวดทอโต้อีกแล้วนะครับผมมาเจอมาเจอมาเจอกันวันนี้นะฮะมีรถกระบะหล่อๆเข้าใหม่หนึ่งลำนะคุณผู้ชมนะครับใครที่หาสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับผมประหยัดน้ำมันแล้วเครื่องทนไม่จุกจิกงอแงนะครับผมแนะนำคันนี้เลย Toyota Revo นะครับผม สองจุดสี่ Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมนะฮะได้สีบรอนซ์เงินหน้าหมูป่าเป็นที่เรียบร้อยโฉม all new เลยนะนะฮะคันนี้ราคาเบาๆนะครับผมจากป้ายแดงเนี่ย เก้าแสน กว่าวันนี้เหลือเพียงแค่แปด ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจนะครับรีบเลยติดต่อหาผมได้เลยคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับผมประวัติศูนย์เช็คระยะตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลแรกนะฮะเลขไมล์ หนึ่งแสน ต้นนะนะครับ ใครชอบใครสนใจตามผมไปดูต่อในคลิปได้เลยนะครับอ่ะ เลขทะเบียนได้ป้ายนี้เลยคุณผู้ชมนะครับหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์กรุงเทพมหานครนะฮะแล้วก็กระจังด้านหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะฮะทรงหล่อเหมือนเช่นเคยนะครับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คุณผู้ชมนะครับดีไซน์มาสวยมากนะฮะเป็นสีดำ piano black นะครับโลโก้สีโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะฮะกระจงกระจังด้านหน้านะครับผมผิวพรรณสันเหลี่ยม body เนี่ยคงเดิมแน่นอนรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมกับสีตัดต่อตัวเครื่องตัวถังไม่มีแน่นอนนะครับตัวไฟนะฮะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับตัวนี้นะเป็นตัว Entry นะฮะ ก็ออปชั่นอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่สมรรถนะช่วงล่างเป็น Superflex Suspension เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมนี่ไฟเดิมจาก Hilux นะฮะใครจะเอาไว้ขนของบรรทุกหนักนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะได้หน้าเขี้ยวหมูป่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถคมๆเดิมๆคุณผู้ชมนะครับฝาโปร่งนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมสันเนี่ยไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มเลยนะครับอันนี้คือฝาโปร่งเดิมนะฮะ สีบางๆคุณผู้ชมนะครับรอยต่อตัวรถนะครับแก้มแล้วก็กันชนเนี่ยแนบสนิทชิดเชื้อกันแบบนี้เลยนะฮะสีเสมอกันนะครับอันนี้เป็นสีเดิมนะ ซุ้มล้อโป่งล้อใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับแม็ก อลลอยสีเทานะฮะเทาดำนะสวยมากๆคุณผู้ชมนะครับยางขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด แม็กขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับคันนี้ยางปี สองพันยี่สิบห้า คุณผู้ชมดอกล่องยางเนี่ยเหลือหนาลึกเป็นนิ้วเลยนะฮะ เพิ่งเข้าใหม่นะครับยังไม่ได้ขัดสีสปาให้นะครับแต่เดี๋ยวผมจะล้างขัดสีสปาให้เคลือบให้อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนส่งมอบให้ดูโครงสร้างเป็นหลักคุณผู้ชมนะครับโช้คอัพช่วงล่างเดิมนะฮะคันนี้กระจกเดิมแท้นะครับภาษีพรบนะครับต่อให้หมดเรียบร้อยนะครับคันนี้แล้วก็ฟิล์มเฟิร์มไล่ฟงไล่ฝ้าจัดไปให้แล้วแบบครบๆนะครับกระจกเปิดปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวนะฮะมาพร้อมกับกระจกเนี่ยเป็นโครเมียมตัดกับตัวรถที่เป็นสีบรอนซ์เงินสวยมากๆคุณผู้ชมนะครับประมาณนี้เลยโลโก้โลโก้ Hilux อยู่ครบนะครับมือเปิดประตูนะครับได้สีโครเมียมนะฮะบันไดหยิบขึ้นสีดำด้านสวยๆตัดกับตัวรถสวยมากนะครับคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมแถมกันทรงกันศาสตร์ไปให้ด้วยจริงๆมันไม่มีนะเดิมติดรถมาเดี๋ยวผมแถมไปให้คุณผู้ชมนะครับใครอยากได้นะฮะรีบติดต่อหาผมด่วนเลยนะฮะนี่กระจกเดิมแท้นะครับฟิล์มลูมิน่านะฮะชัดเจนแบบนี้ไม่มีเสื่อมสภาพแน่นอนนะครับตัวนี้นะฮะ ซีลต่างๆนะครับเดิมสวยมาก นะฮะ ต่อกันนะคุณผู้ชมขออภัยด้วยเมื่อกี้เน็ตหมดสัญญาณตัดนะฮะก็นี่นะครับสปอร์ตเม็ดอาร์คซีลยางต้องนิ่มแบบนี้เล็บจิกไปเนี่ยเป็นรอยเล็บนะครับคุณผู้ชมสังเกตง่ายๆนะฮะผมพาดูละเอียดเหมือนทุกคลิปที่ผมทำมานะครับอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับผมได้รับชมรถนะฮะเหมือนกับมาดูรถเองที่ทอโต้ละเอียดแบบนั้นเลยนะนะฮะใครที่ชั่งใจออกรถอยู่มาดูคลิปนี้ตอบโจทย์แน่นอนจองออนไลน์ซื้อรถออนไลน์ได้เลยนะฮะไว้ใจได้ผมมีหน้าร้านบริษัทชัดเจนนะครับมีที่ตั้งเป็นของตัวเองนะฮะแล้วก็ อ่ะมาคุยเรื่องรถกันต่อนะฮะก็ไว้ใจได้เลยนะผมเป็นเรียกได้ว่า top sales ด้วยนะฮะของที่นี่ถ้าพี่ไม่ไว้ใจผม คนอื่นก็ไม่น่าไว้ใจแล้วนะฮะ <laughs> ผมนี่เป็นมิตรสุดแล้วนะฮะไม่ใช่มิจฉาชีพนะฮะมิตรภาพนะครับคุณผู้ชมนะฮะ <laughs> อ่ะมาต่อกันนะฮะกับขำเฮฮากันไปนะครับผมนี่ซอกนงซอกน็อตนะคุณผู้ชมน็อตไม่มีขันไม่มีขยับนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะฮะสคงสครับเพจนะครับปั๊มเดิมแท้โตโยต้ามานะครับร่องรอยนะฮะบันไดมีการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมเดี๋ยวผมขัดสีให้นะฮะไม่มีปัญหานะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับตัวน็อตนะฮะหัวนงหัวน็อตไม่มีรอยขันนะครับน็อตยึดแก้มเสาบีนะฮะน็อตกรประตูพวกนี้สวยหมดคุณผู้ชมนะครับสภาพเนียบกริบทุกอนูนะฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับโครงสร้างของตัวรถนะฮะหลักๆที่เราจะควรจะต้องดูนะครับนี่สปอตเม็ดอาร์ครางน้ำกระดูกงูดึงมาดูคุณผู้ชมนะครับต้องกลมสวยแบบนี้นิ้วรูปไปเนี่ยไม่มีรอยคมรอยบาดนะ นะครับอันนี้คือสปอตเดิมนะฮะ ตัวนี้นะฮะด้านในกว้างๆภายในสีดำนะครับผมเหตุที่ผมสตาร์ทรถไว้เนี่ยนะฮะเพราะว่า แบตเตอรี่เนี่ยต้องมีการเปลี่ยนเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้คุณผู้ชมนะครับเพราะว่าถ้าแบตมันไม่เก็บไฟแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะฮะไม่ต้องห่วง เบาะภายในนะครับได้เป็นเบาะผ้าสีดำสวยๆแบบนี้คอแขวนเกี่ยวยึดกระเป๋าจิงโจ้นะครับ ขอแขวนใช้งานได้จริงหมดนะครับนี่ราวจงราวจับนะฮะแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับมีที่วางแขนพักศอกมานะครับผมเก็บแก้วเก็บอะไรได้หมดนะครับตัวนี้เบาะปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ จะยกขึ้นได้แบบนี้นะครับด้านในก็จะเพิ่มพื้นที่การใช้สอยการใช้งานก็ไปอีกนะครับผมก็ขนคนก็ดีขนของก็โอเคเลยนะฮะคันนี้ดูแลง่ายไม่จุกจิกเนี่ยต้องแบรนด์หลักอย่างโตโยต้าแล้วคุณผู้ชมนะครับฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น บาทพี่ๆที่มีรายได้ สองหมื่น ขึ้นไปเนี่ยออกรถคนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะฮะ ออกคนเดียวจบเลยนะครับนี่มาหาผมได้เลย ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ด นะครับผมเซลล์หนวดทอโต้ยินดีให้บริการนะครับเดี๋ยวพาพาไปรับชมโครงสร้างตัวรถนะครับนี่หลักๆเลยคัดทรงคัดซีนะครับเบรก ด้านหน้าเนี่ยเขาใช้เป็นดิสเบรกนะฮะมี เอ บี เอส ให้ด้านหลังนะครับใช้เป็นระบบดรัมเบรกนะฮะรถกระบะส่วนใหญ่เป็นดรัมเบรกหมดนะครับ เนี่ยรอยสันเหลี่ยมนะครับผมพยายามจะถ่ายให้ทุกมุมทุกอนูนะฮะดูรอยดู <coughs> ดูรอยดูพวก รอยลักยิ้มนะครับไม่มีแน่นอนนะฮะคันนี้สวยเดิมครบแท้แน่นอนนะครับไฟท้ายเลขสาม แอล อี ดี แบบนี้นะครับตรงรุ่นตรงยุคเลยคุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไฟท้ายใหม่เรียบร้อยนะครับกันชนนะฮะไร้ริ้วรอยการเฉี่ยวการชนการบุบมาเลยนะฮะกันชนเป็นสีโครเมียมนะครับบันไดเหยียบขึ้นก็จะเป็นสีดำด้านมือโปงมือเปิดนะครับได้สีโครเมียมหมดนะฮะไฟเดิมแท้สแตนเล่นะครับ ท้ายกระบะนะฮะแม็กไรเนอร์ใช้งานกันได้ยาวๆคุณผู้ชมขอแขวนเกลียวยึดมีมาให้เดี๋ยวผมล้างทำความสะอาดให้นะครับโครงสร้างนะฮะ ท้ายกระบะด้านหลังนะครับสภาพสวยกริบนะฮะนี่ไม่มีรอยขันรอยขีดข่วนนะครับน็อตยึดฝาท้ายนะครับเราควรดูทุกตัวนะฮะทุกตัวเลยนะฮะมีรอยขันรอยถอดไหมนะครับแบบนี้นะฮะไม่มีแน่นอนรางน้ำพวกนี้นะครับต้องไม่มีการหายไปนะครับถ้ารถสภาพเดิมสภาพดีนะไม่มีชนมานะน็อตต้องอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยขันรอยถอดคุณผู้ชมนะครับ นี่ ท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ ไฟท้ายเขาเป็นเอกลักษณ์มากนะผมชอบมากนะไฟท้ายเลขสามเนี่ยนะครับอ่ะเรามาดูชุดช่วงล่างกันต่อนะคุณผู้ชมนะครับเพลาเดิมแหนบเดิมท่อเดิมนะครับยางอะไหล่มีให้ครบนะฮะโช้คอัพช่วงล่างใช้ระบบเดิมแท้ Superflex Suspension เรียบร้อยนะครับผมสติ๊กเกอร์เดี๋ยวผมติดให้นะจริงๆมันจะมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ Superflex Suspension เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดให้นะครับสติ๊กเกอร์มันเสื่อมแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวผม จัดเบิกของศูนย์มาติดให้เลยนะฮะ นี่ล้อแม็กนะครับขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะแม็กใหม่นะครับ เลขโครงสร้างเลข โครงตัวรถเนี่ยนะครับต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มนะเลขตัวนี้นะครับ รางน้ำนะฮะเม็ดสปอตพวกนี้ด้านหลังสวยๆแบบนี้เลย นะฮะด้านในนะครับกว้างขวางนะแล้วก็สปอตเม็ดอาร์คนะครับทุกมุมนะ นี่ผมถ่ายให้เห็นหมดคุณผู้ชมนะครับ จะได้เหมือนกับว่ามาดูรถเองนะครับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็จะสามารถไว้ใจนะครับออกรถผมได้เหมือนกันนะมีบริการไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับบริการส่งมอบรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันคุณผู้ชมนะครับตัวนี้นะฮะ ซอกนงซอกน็อตคนขับเดิมนะครับ scuff plate นี่เป็นไง ปั๊มโตโยต้ามาเดิมนะครับ นี่น็อตกรนะครับน็อตเสาบีนะฮะอันนี้คือสิ่งหลักๆที่ผมอยากจะให้ดูติ๊กเกอร์พวกนี้ต้องอยู่ครบติ๊กเกอร์มกนะครับผมอยู่ครบเลย นะ นี่สภาพแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้คุณผู้ชม นะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปชมออปชั่นฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวตรงนี้ผมจะสปาขัดสีให้นะคุณผู้ชมที่วางแขนเนี่ยนะครับ มือเปิดนะครับได้โครเมียมแบบนี้เลยกระจกเปิดปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับออโต้ฝั่งคนขับ central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้นะครับปรับพับกระจกเป็นจอยสติ๊กเรียบร้อยนะครับตัวเบาะได้เป็นเบาะผ้านะฮะสีดำนะฮะเดินด้ายสีขาวสวยๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมสันเหลี่ยมตัวเบาะเนี่ยแทบจะไม่มีการใช้งานหนักมาเลยนะนะฮะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยปรับพับ manual หกทิศทางนะครับภายในสวยๆแบบนี้ขออนุญาตเข้าไปในตัวรถเลยแล้วกันนะครับ กุญแจเป็นระบบไขเสียบคุณผู้ชมนะครับเปิดฝาโปร่งทั้งน้ำมันได้หมดนะฮะที่วางขวดน้ำนะครับตามทรายตามสูตรตามสูตรเลยนะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะเมื่อกี้หล่นนะฮะ อ่ะเรามาดูกันนะครับ จอสี ที เอฟ ที ตรงกลางเนี่ยนะฮะบอกเลขไมล์นะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะคันนี้นะครับ นี่ไฟบอร์ดฐานะครบนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับผมก็จะ หน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นเรืองแสงนะฮะแบบนี้เลย สว่างสดใสแน่นอนคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็มาตรวัดความเร็วเป็นแบบ เรืองแสงหมดพวงมาลัย multifunction นะครับผมพวงมาลัยนุ่มมากนะครับแล้วก็ปรับได้นะฮะหน้าจอตรงกลางปรับตั้งค่าได้ reset trip reset อะไรได้หมดนะครับปรับเสียงเพิ่มเสียงวางสายรับสายเข้าโทรออกนะครับได้หมดเลยนะฮะคันนี้เช็คศูนย์เข้า เช็คศูนย์มาประวัติมีนะครับผมมีให้เห็นแน่นอนคุณผู้ชมนะครับศูนย์โตโยต้าธนบุรีนะครับตัวนี้ได้หน้าจอกลาง touch screen เรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อมต่อ Smart Device Link วิทยุบลูทูธได้หมดนะครับ ยู เอส บี ได้หมดเลยนะฮะช่องเสียบ ยู เอส บี Outlet ก็จะอยู่ด้านนี้ด้านในนะครับแต่ไม่มีกล้องถอยมาให้นะตัว Entry แต่ถ้าใครอยากได้เนี่ยรีบติดต่อหาผมได้เลยเดี๋ยวผมแถมให้กล้องถอยนะครับแอร์เป็นแอร์ manual นะครับแอร์เย็นมากนะฮะแอร์ดูแลง่ายนะฮะไม่ต้องจุกจิกงอแงนะครับแอร์ออโต้เนี่ยซ่อมทีโอ้โห บานตะไทยเลยคุณผู้ชมนะครับแต่ถ้าแอร์ manual เนี่ยนะฮะดูแลง่ายแน่นอนนะครับและแอร์เย็นฉ่ำมากโตโยต้าเนี่ยไว้ใจได้เลยคอนโซลตรงกลางด้านล่างนะครับเป็นวัสดุพลาสติกแบบ hard นะครับ เอ บี เอส นะมีที่วางแก้วให้นะครับ Eco Mode Power Mode มีครบนะคุณผู้ชมนะครับ ใครอยากประหยัด Eco Mode ใครอยากอัตราการเร่งดี Power Mode หัวเกียร์หุ้มหนังอย่างดีนะฮะไม่มีรอกมีร่อนเกียร์อัตโนมัตินะครับผม มีเกียร์ต่ำนะครับ ไว้สำหรับเปลี่ยนเกียร์นะฮะขึ้นลงทางลาดชันนะเห็นไหม เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ ได้ถึงหกเกียร์เลยนะครับตัวนี้นะฮะเบรกมือเป็นแบบ manual คุณผู้ชมนะครับที่วางแขนพักศอกเนี่ยก็จะได้แบบ ผ้ามาสวยๆนะครับแล้วก็นะฮะตัวนี้นะครับไฟบอร์ดฐานะแอร์แบ็กครบนะฮะแล้วก็กล่องคูบงคูบล็อกเนี่ยมีให้เห็นแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะฮะ เอกสารคู่มือการใช้งานอยู่ครบคุณผู้ชม นะครับไม่หายไปไหนแน่นอนนะฮะคอนโซลสีดำ ด้านบนนะครับพลาสติกยังอยู่เลยคุณผู้ชมนะฮะไฟบอร์ดไฟอ่านแผนที่ที่เก็บแว่นกระจกตัดแสงแบบ manual นะครับโอ้โหครบนะฮะคุณผู้ชมนะครับแล้วใครที่สนใจนะครับผมรีบติดต่อหาผมด่วนๆนะฮะนี่สมรรถนะช่วงล่างดีมีคนโบกรถให้ด้วยนะครับสภาพสวยกิ๊บนะฮะคันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดจริงๆที่สุดแห่งความที่สุดแล้วนะฮะ ถ้าไม่ใช่คันนี้จะไปเป็นคันไหนได้นะครับผม มุมมองทัศนวิสัยในการขับขี่การมองเห็นเนี่ยโตโยต้าค่อนข้างดีนะมันสูงมากนะครับถ้าเป็นตัว Hyryder เนี่ยนะคุณผู้ชมสูงมากจริงๆนะฮะแล้วก็น่าใช้งานด้วยมองเห็นได้ทั่วเลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคุณผู้ชม นะ ห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชม นะฮะ อัพ นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผมดีเซลล้วนคุณผู้ชมนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าทนทานต่อการใช้งานสุดๆแล้วนะฮะฝาโครงฝาเครื่องเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดน็อตไม่มีขยับคุณผู้ชมคอทงคอท่อเดิมนะฮะดูแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับดูกับเซลล์หนวดซื้อรถกับเซลล์หนวดผมบอกได้เลยไว้ใจอุ่นใจได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะฮะกระปุกเบรก เอ บี เอส เดิมแท้โรงงานคอกรองอากาศยางรองไม่มีเสื่อมสภาพนะครับของเหลวอะไรต่างๆเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์คือน้ำยา coolant น้ำมันเบรกนะครับผมฝัดให้ใหม่หมดนะฮะทั้งระบบคุณผู้ชมคานนะครับปีกนกซ้ายขวานะฮะพัดลมทำงานปกติสายพงสายพานทำงานปกตินะครับตัวนี้ติ๊กเกอร์โตโยต้าอยู่ครบนะฮะน็อตไม่มีขยับสักจุดนะฮะแบตเตอรี่เดี๋ยวผมเช็คไฟให้ถ้าเสื่อมสภาพผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ทันทีนะฮะแผ่นเพจเลเบลนะครับตรงกันกับในสำเนาเล่มเท่านั้นผลิตปียี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่ นะฮะฝากระโปรงไม่เคยถูกถอดถูกแกะนะครับคุณผู้ชมฝากระโปรงแท้เดิมแน่นอนแผ่นกันความร้อนตึงๆรูระบายอากาศสปอตเม็ดอาร์คสวยคมเดิมครบแท้นะครับเดี๋ยวผมสปาขัดสีดูแลให้คุณผู้ชมคราบสกปรกไม่ต้องไปสนใจนะฮะเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับนี่ให้ดูว่าของแท้หรือเปล่านะฮะมีตาปั๊มโตโยต้ามาแบบนี้นะครับผม สวยๆแบบนี้คุณผู้ชมใครสนใจนะฮะรีบเลยติดต่อหาผมศูนย์ หก สี่ แปด สี่ สาม หก ห้า แปด เจ็ดนะครับผมเซลล์หนวดทอโต้นะฮะยินดีให้บริการพี่ๆท่านไหนอยากจะมาลองทดลองขับขี่ test drive นะครับติดต่อเบอร์โทรด้านล่างได้เลยหรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ